สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปช่วยกันควบคุมประชากรปลาชะโดนะทุกคนสำหรับแม่น้ำนี้นะก็มีปลาชะโดเยอะมากทุกคน ถ้าเยอะขนาดนี้เราก็ต้องช่วยกันกำจัดออกบ้างนะไม่งั้นปลาชนิดอื่นก็จะไม่มีเหลือนะทุกคน เพราะว่าแม่น้ำแห่งนี้เจอแต่ปลาชะโดครับ แล้วก็ปลากระสุบนะ กระสุบก็เยอะครับก็ต้องคุมประชากรพวกปลานักล่าพวกนี้นะ และนี่ก็เป็นพี่ใหญ่ของคลิปนี้ครับ สวยสวยเลยตัวนี้ และนี่ก็เป็นผลงานรวมของพวกเราในทริปนี้นะครับ และสำหรับปลาที่เราจับมาก็จะมาทำเมนูปลาแดดเดียวนะคุณ โดยการผ่าหลังแบบนี้ครับแล้วก็ทาน้ำหมักสูตรเด็ดของพี่เพชรนะ แล้วก็นำไปตากแดดนะครับทุกคนแล้วเราก็จะได้ปลาทอดที่แสนอร่อยแบบนี้เลยนะ พูดแล้วเราก็ไปรับชมคลิปเต็มกันเลยครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดลำปางนะครับ เพื่อไปดำน้ำยิงปลาครับหมายสวยครับน้ำใสครับหมายนี้ก็เป็นรอบที่2นะที่เราจะไปหมายนี้กันนะครับก็วันนี้พิเศษครับไปกับน้องศักดิ์แล้วก็บิ๊กจอร์ดครับผม ดำน้ำยิงปลาหาอยู่หากินนะตอนนี้เขาอยู่ที่หมายรอแล้วครับวันนี้ก็มากับพี่เพชรครับ ครับ แล้วก็พี่นกนะครับ
ไม่ใช่แมนนี่ปลาเกียวนะครับอย่าเข้าใจผิดนะทุกคน
วันนี้มากัน3ท่านนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับน้องศักดิ์แล้วก็ไปเจอกันที่หมายเลยครับ ลุยครับผมวันนี้
ก่อนจะไปที่หมายก็มาแวะรับน้องศักดิ์ที่ตัวเมืองลำปางนะครับ ที่อู่ช่างเพชรนะครับ แล้วก็เอาแก้วเก็บความเย็นของน้องเบียร์ครับมาคืนแกด้วยนะเพราะครั้งที่แล้วแกลืมไว้ที่ท้ายรถของเรานะครับ ก็ทีมงานและน้องศักดิ์พร้อมแล้วก็เดินทางไปที่หมายแล้วครับหมายวันนี้เป็นหมายแม่น้ำจางนะทุกคน ก็เป็นหมายที่มีปลาบัวครับแล้วก็สาหร่ายหางกระรอกนะ เยอะมากครับทริปนี้มีน้องดอยครับเพจดอยครับดำน้ำยิงปลามาด้วยนะครับทีแรกผมไม่รู้นะเพิ่งมาดูตอนที่เจอแกนี่แหละครับ ก็หัวเรือใหญ่ของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็เป็นบิ๊กจอร์ดครับ ดำน้ำยิงปลาหาอยู่หากินนะครับแต่ที่นี้แกบอกว่าคิงต้องถ่ายหน้าแฮเนอร์ผมก็จัดไปตามนั้นเลยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนพอดีผมเอากล้องแขวนไว้ที่คอเนาะแต่ว่ามุมกล้องมันต่ำพอดีนะ นี่ก็เป็นผลงานของ จอร์ดครับบิ๊กจอร์ดนะแต่ดำก่อนเราเลยนะมาถึงเช้าก็ลงก่อนครับแล้วก็แต่งตัวครับ เตรียมพร้อมที่จะลงหมายทุกคน ก็มาช่วยกันปราบปลาชะโดนะทุกคนสำหรับทริปนี้ครับ ปลาชะโด หมายนี้มีเยอะมากครับก็มีแต่ปลาชะโดกับ ปลานักล่านะส่วนใหญ่จะเป็นปลาน้ำไหลครับเดี๋ยวเราไปรับชมภาพใต้น้ำทุกคน ดูความใสของน้ำวันนี้ครับถือว่าน้ำใสและสวยมากเลย ก็ขอบคุณภาพสวยๆจากเพจ ดำน้ำยิงปลาหาอยู่หากินของบิ๊กจอร์ดด้วยนะครับ น้ำวันนี้มองเห็นไปได้ไกล ถือว่าไกลมากทุกคนระยะ 2-3 เมตรได้นะที่เรามองเห็นไปได้ไกลๆนะ อันนี้เองก็เข้ามาใกล้กันแค่ก็ตกใจหมดดีวะ ปลาที่เราเจอวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่ครับอย่างที่ได้เกริ่นไว้นะเป็นปลาดักล่าครับ ก็จะมีปลากระสูบนะ กระสูบไซส์ที่เจอก็จะเป็นพวกกระสูบจุดครับ ตัวก็ถือว่ายังไม่โตนะก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เล็กเกินจะยิงนะแล้วก็ปลาชะโดทุกคน ก็มีเป็นฝูงครับฝูงใหญ่ๆแบบ เยอะมากนะปลาชะโดแบบ เยอะแยะไปหมดเลยนะ ส่วนในดงสลายก็จะเจอพวกปลาหมอตะกับครับ จะซ่อนอยู่ในดงสลายพวกนี้นะแต่ผมก็ดำมาเจอนี่ทุกคน แบบว่า กำลังว่ายออกมาจากดงสลายนี่เลยนะครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับ เป็นชะโดปอกนะ ชะโดแตงไทยดูลายทุกคนคล้ายแตงไทยนะแล้วก็นี่ครับเจ้ากระสูบนี่แกไม่เกรงใจปลาชะโดเลยนะโอ้โหว่ายผ่านปลาชะโดเป็นฝูงอย่างนี้เลย เดี๋ยวก็เป็นอาหารของมันหรอก ไซส์นี้ก็ ทุกคนจะทำเมนูอะไรดีครับแต่ผมก็รอดูก่อนนะเผื่อว่าจะมี ตัวใหญ่ๆเข้ามานะแต่ว่าไม่เจอครับเจอ พวก ไซส์เดียวกันเลยเป็นชะโดปอกนะ ผมก็ถอยขึ้นมาหายใจนะครับ รอดูไปเรื่อยๆครับ แล้วเราอยู่นิ่งๆปลานี่มันจะ วนไปวนมาแบบ แทบจะกัดหูเลยนะ แล้วก็มีว่ายมาชนปลายฉมวกด้วยนะ นี่จังหวะนี้จริงๆผมก็ตัดสินใจจะจัด ลิ้นเริ่มพันกันละจะจัดการเลยนะทุกคนแต่ว่าผมรอให้มันซ้อนกันเผื่อว่าจะทีเดียวจะ จัดไปสัก2ตัวเลยนะเพราะว่าถ้ายิงครั้งหนึ่งนี่มันจะแตกกระจายเลยนะก็จะหายเลยฝูงนี้ครับ ก็คือหายใจดีครับ จังหวะนี้ปลากำลังจะปล่อยเลยนะคงจะต้องรีบจัดทุกคน กำลังว่ายไปหาน้ำขุ่นนู้นนะ น้ำที่มันขุ่นจากตัวเราเนี่ยนะครับ ผมก็ยืนขึ้นหายใจโดยใช้สน็อกเกิลเหมือนเดิมนะทุกคน ตามไปครับจะตัวไหนดีตัวนี้ดีไหม ไหนไปแล้วไปแล้วไม่ทันละ ต้อง มาดักข้างหน้าทุกคน เดี๋ยวก่อนนี้ก่อน ว่ายมาดักข้างหน้าปลา ถอยหายใจก่อน แล้วก็ตามมันไปครับ นี่ครับ มันจะไปนะต้องเลือกจัดแล้วครับ เอาตัวไหนดีตัวนี้ไหมตัวนี้ตัวนี้ดีกว่าเอาจัดไป ก็เรียบร้อยนะครับ ไซส์แดดเดียวครับ ก็เป็นเมนูของเราวันนี้เลยนะ ส่วนตัวนี้ครับทุกคนว่ายมาจาก ดงสลายนี่ออกมาเลยนะครับ มานิ่งๆครับแล้วก็มีนี่ ปลาหมอตะกับตัวใหญ่เลยแต่เราเลือกที่จะยิงปลาชะโดนะเดี๋ยวดูภาพช้านะทุกคน จึ๊กเข้ามาครับ โดนกระบาลพอดีเลยต้องโดนตรงจุดแข็งครับ จังหวะที่ปลาเอี้ยวตัวพอดีนะก็เลยหลุดไปเลยนะแล้วก็มีเจ้าพวก กระสุบแว้นนะครับเข้ามาดูนะครับโอ้เป็นฝูงเลย ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรครับ เดี๋ยวเราไปรับชมใต้ป่าบัวหนาๆอย่างนี้นะมันจะมีปลาอะไรบ้างครับ คือหมายใต้ป่าบัวนี่สวยนะทุกคนแต่ว่าน้ำจะออกสีเหลืองๆหน่อยนะเพราะว่า แสงแดดส่องมาไม่ถึงนะครับไม่ถึงพื้นนะ ก็เจอชะโดป๊อกนะทุกคน ก็ ไซส์ไม่ใหญ่ครับแต่ว่า วันนี้เรามาเพื่อกำจัดปลาชะโดนะก็ต้องจัดไปนะ จะเล็กหรือจะใหญ่ก็ต้องช่วยกันออกนะครับว่ามันเยอะจริงๆจนพวกปลานิลนี่ผมไม่เจอนะปลานิลสำหรับวันนี้ไม่เจอปลานิลเลย เจอแต่ปลานักล่านะครับ แต่วันนี้เจอปลาหมอตะกับครับ ก็ไซส์ตามน้ำพริกนะก็ต้องจัดนะครับ ทำอาหารอร่อยอยู่นะครับ ปลาเนื้อดีครับผมหมอตะกับ หมอตะกับแม่น้ำนะไซส์สวย แล้วผมจะพาทุกคนเข้าไปในดงสาหร่ายหนาๆอย่างนี้เลยนะ ไปทุกคน เกาะหลังผมแล้วลุยพร้อมกันครับเดี๋ยวไปดูว่าข้างในนี่จะเจอปลาอะไรบ้างนะ ก็ลุยเข้าไป หมายสลายอย่างนี้ลุยเข้าไปนี่เหนื่อยนะทุกคน คือมันชอบ พันตำแข้งตำขาเราเนี่ยทำให้เราว่ายน้ำไม่สะดวกนะครับ ในปลาที่เจอในนี้ก็จะเป็นพวกปลาหมอตะกับครับ ซ่อนอยู่ข้างในนะถ้าออกไปข้างนอกก็คงจะเสร็จเจ้าชะโดนะ แล้วก็เจอชะโดป๊อกตัวหนึ่งทุกคนก็ไม่ทันได้ยิงนะครับ ก็ไปหมายแบบนี้ น้องๆเขาดำไวทุกคนผมดำตามน้องเขาไม่ทันนะเขาไปข้างหน้าเรื่อยๆเลยผมก็เลยเปลี่ยนแผนครับเดี๋ยวผมไปเจอกอไผ่ทุกคนเดี๋ยวรอดูนะครับเป็นกอไผ่ที่อยู่ริมน้ำนะ ผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาซุ่มอยู่ข้างในครับเป็น ถนัดของเรานะแบบสายซุ่มครับสายซุ่มอยู่ที่เดิมนะไม่ต้องว่ายตามน้องๆเขาไม่ไหวครับเหนื่อย ก็ซุ่มอยู่ใต้กอไผ่อย่างนี้ทุกคน ได้ดูครับมุดลงไป อืดแรกก็เจอทุกคนเป็น เดี๋ยวเราดูว่าเป็นปลาอะไรนะครับที่ว่ายเข้ามาหาเรานะ ก็ใช้วิธีตีน้ำครับแล้วก็ทำเสียงเรียกนะ แล้วก็รออยู่นิ่งๆทุกคน ค่อยๆสำรวจไปนะครับ เพราะว่าหมายนี้เราไม่เคยมาเนาะก็อย่าพึ่งบุ่มบ่ามเข้าไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันติดข้างในนู่นนะ ก็ค่อยสำรวจไปแล้วก็ จดจำหมายนะครับสำหรับหมายลกๆนี้นะผมจะใช้วิธีแบบนี้นะ พอเราจำหมายได้เราก็จะรู้ทางเข้าทางออกนะคือรู้ทางหนีทีไล่นะครับ ไม่ใช่ว่าเจอแบบนี้ก็ นั่นมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนยิงตามครับจังหวะนี้พลาดไปนะไม่โดนนะทุกคน นี่ครับก็มีว่ายมามองหน้าด้วยนะ จังหวะนี้ยังไม่ได้ไปเก็บลูกดอกเลยแล้วก็ดำที่เดิมนะขยับมาอีกนิดนึงครับใกล้ๆกับจุดเดิมนะเป็นกอไผ่กอเดิมเลยนะทุกคน แต่วันนี้ผมยังไม่ได้มุดลงไปนะยังหายใจข้างบนอยู่ครับโดยใช้สน็อกเกิลนะมันก็ว่ายมาให้ผมแก้มือนะ ถ้ามาใกล้ขนาดนี้ก็ไม่มี ทางรอดนะแบบนี้ก็ต้องจัดครับผม ยิงเข้าไป สวยๆครับแล้วก็นี่ครับโถมาตามมาเป็นฝูงเลย กระสุบเยอะครับ ในกอไผ่นี่ แล้วเราก็มาเจอปลานีโม่นะไม่ใช่ดิปลาชะโดครับชะโดก่อนนะแล้วก็นีโม่ตามมาทุกคนชะโดป๊อกอยู่ข้างในครับ ยิงเข้าไปเดี๋ยวลูกดอกติดเดี๋ยวออกยากนะก็ยังไม่จัดการมันปล่อยไปก่อนครับ แล้วก็นี่ครับโอ้โหดูทุกคน ว่ายเข้ามาใกล้มากนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าหมายนี้มันจะมีตัวใหญ่ทุกคน คือ ผมยังไม่อยากยิงนะเดี๋ยวปลามันจะตื่นนะครับ ผมก็ซุ่มดูแล้วก็ ทำเสียงเรียกทุกคน ทำเสียงเรียกแล้ว นอนดูอยู่นิ่งๆนะครับ พยายามเคลื่อนไหวตัวให้น้อยที่สุดนะ ที่ภาพเป็นอย่างนี้เพราะว่าแสงแดดส่องมาถึงไม่ถึงพื้นนะก็ภาพจะออกมาแบบนี้ครับแล้วก็มานี่ครับ ตัวใหญ่ของทริปนี้เลยนะเป็น ชะโด ไซส์ประมาณ 3-4 โลได้นะครับมาใกล้เลยนะ จังหวะนี้ผมยิงช้าเพราะว่าผมรอให้ปลามันหันตัวนะผมไม่อยากยิงเข้าไปตรงๆนะเดี๋ยวมันวิ่งสวน พาลูกดอกเข้ามาหาเราครับแต่เกือบไม่ทันนะถ้าช้าอีกนิดเดียวทุกคนก็เรียบร้อยนะยิงไม่ทันละ ก็แลกลูกดอกเข้าไปพันกับ สาหร่ายครับโอ้โหอีลุงตุงนางเลยคือปลายังไม่หมดแรงครับผมกลัวมันหลุดนะเข้าไปจับโอ้โหปลาดิ้นเลยก็ต้องรอให้ปลาหมดแรงก่อนครับ ตอนนี้ก็ถอยขึ้นมาหายใจครับพักหายใจก่อน เพราะว่าเรามองแล้วถ้าโดนแบบนี้ไม่มีทางหลุดครับดูที่กระบาลครับที่หัวนะ น่าจะเคยโดนยิงมาแล้วนะครับมีรอยอยู่ที่ตรงกลางกระบาลเลย เดี๋ยวดูใกล้ๆทุกคนชัดๆนะอันนี้สายสวยแล้วครับตัวนี้ นี่ครับตรงกลางกระบาลมีรอย โดนยิงมาเลยนะแต่ไม่เข้าครับ ชะโดนี่กระโหลกปลาชะโดนี่แข็งมากเลยนะ
ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้โอ้โหทุกคน มันเริ่มแล้วครับ น่าจะ3 โล 4 โลได้นะตัวนี้ ใหญ่ครับ เข้ามาอย่างสวยช็อตนี้สูบใกล้กอไผ่ครับผม
ผมใช้วิธีนี้ทุกคนนี่ครับผมจะใช้วิธีดีดน้ำนะ ดีดน้ำนี่ครับดีดตรงผิวน้ำนะ ให้มีเสียงครับแล้วก็ดำลงไปผมจะดำที่เดิมเลยนะทุกคนไม่ขยับไปที่อื่นเลยนะ ดีดน้ำแล้วก็สักพักหนึ่งก็ดำลงไปครับนี่ครับมารอเลยนะเป็นปลาชะโดยแล้วครับ ปลามาว่ายรอเลยครับตัวนี้ก็ไซส์สวยทุกคน ดิ้นแรงมากเลยครับ ตัวนี้ก็น่าจะผ่านศึกมาแล้วทุกคนดูที่ปากครับน่าจะ กินเบ็ดมานะปากนี่ แหว่งขาดไปเลยนะแต่ว่าหายแล้วนะครับ แผลหายแล้ว ตัวนี้ดุมากครับดิ้นแรงมากเลย
โอ้โหทุกคน กำลังดีดน้ำอยู่เลยได้มารอเลยครับโอ้โห สวยๆวันนี้ครับ ไอ้มีไซส์2นะ2 กว่าครับ ดีดน้ำรอครับโอ้โหมาว่ายน้ำไปรอเลยนะกำลังดีดน้ำเรียกเลย จัดไปครับเต็มระบบวันนี้
แล้วเราก็ใช้วิธีเดิมอีกแล้วนะครับก็คือดีดน้ำเหมือนเดิมนะ น้ำแล้วก็มุดลงไปครับ ผมจะพยายามเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดนะเพราะว่าไม่งั้นน้ำมันจะขุ่นนะทุกคนมันจะเป็นตะกอนฟุ้งขึ้นมาครับ ก็จะมีปลากระสูบเข้ามาเจอแต่กระสูบกับชะโดเลยนะแล้วก็ปลาหมอตะกับตัวไม่ใหญ่นะครับ มาดูจังหวะนี้ปลาอะไรเข้าครับ มาแล้วครับทางขวามือนะคนโอ้โหกระสูบใจครับว่ายมานิ่งๆนี่นะ ตัวนี้ไซส์โลกว่าครับ ลากเชือกไปพันกับนี่ครับกอไผ่เลยนะ โอ้เดี๋ยวต้องปลด ปลาก่อนนะครับ ขึ้นมาหายใจก่อน ดิ้นแรงมากทุกคน ถ้ายิงไม่โดนจุดดีๆนี่ มันชอบขาดนะกระสูบเพราะมันดิ้นแรงครับ จังหวะนี้ก็เป็นชะโดยแล้วครับ ยิงน้ำกระจายนะครับ สายเด็ดเดียวนะครับ ชะโดปอกนะทุกคน ไอ้ป๊อกผ่านไปครับแล้วก็ไอ้ตัวใหญ่ตามมาทีหลังนะเราก็ต้องเลือกยิงตัวใหญ่ครับแต่เสียดายคนจังหวะนี้ยิงปลาดิ้นขาดไปนะ ลากเชือกไปนะครับแต่ว่าดิ้นไปพันกับสลายแล้วก็ขาดไปเลย ไซส์กำลังสวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาแบบนิ่งๆเลยนะครับลอยเข้ามานะ ไกลๆนี้ไม่มีทางพลาดครับผมจัดไปครับ และนี่ก็เป็นผลงานของผมในวันนี้นะคน ก็ได้เยอะอยู่ครับหลายตัวอยู่นะแล้วก็นี่เป็นผลงานรวม ของทีมปราบปลาชะโดของเราวันนี้นะครับ ถือว่าช่วยกำจัดปลาชะโดได้เยอะเลยนะ แต่ว่ายังไม่หมดทุกคนโอ้โหน่าจะเหลืออีกหลายพันตัวนะเยอะเกินครับ แล้วก็นี่ครับที่มาช่วยเราวันนี้ก็จะมีน้องดอยครับดำน้ำยิงปลานะครับ แล้วก็ น้องศักดิ์ครับ ศักดิ์สนมุนนะครับแล้วก็ทีมงานขี้กากยิงปลานะครับแล้วก็ ดำน้ำยิงปลาอยู่ก็กินครับ นี่ปลาชะโดที่เราได้มานะเราจะไปทำเมนูวันนี้ครับเป็นเมนูปลาแดดเดียวนะครับก็ทำ ถอกเกล็ดออกให้หมดนะครับ ก็ไซส์ กำลังกินเลยนะนี่ครับไซส์สวยเลย เราถึงขั้นตอนการตัดหัวทิ้งนะครับ นี่ก็เป็นเมนูฝีมือของพี่เพชรนะครับ ผมให้พี่เพชรไปจัดการนะแล้วก็ทำการผ่าหลังครับ ผ่าหลังนี้นะแล้วก็เอาไส้ออกครับ ไส้ทิ้งไป เนื้อสวยๆแล้วครับ แล้วก็มาล้างทำความสะอาด อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไป หมักนะครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรน้ำหมักของพี่เพชรกันเลยครับ
เกลือนะฮะ
ก็จะมีเกลือนะครับ
น้อย
เกลือนี่ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับเมนูนี้นะแล้วก็
สองดีฮะ
รสดีครับ รสดีใส่เข้าไปตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็นี่ครับ ผงชูรสนะผงนัวนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าใส่ได้น้ำมันหมูก็จะดีนะครับแต่ว่าหาไม่ได้นะวิเพชรก็เลยใช้น้ำมันพืชนะครับใส่เข้าไปครับเพื่อให้
น้ำมัน
เคลือบผิวของปลาครับจะได้สวยนะผิวปลาจะได้เงาและสวยนะครับ แล้วก็มาทาตัวปลาอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆครับทาแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับโห
ก็จะได้ประมาณนี้ฮะ
สวยเลยนะครับความมันของน้ำมันก็จะเงาๆนะแดดแรงๆเงี้ยเราก็ตากแค่วันเดียวครับผม ก็ได้ครึ่งวันแล้วก็มาพลิกตัวปลาด้วยนะ แล้วเราก็จะได้ปลาทอดสวยๆอย่างนี้ทุกคน ปลาแดดเดียวนะมาทอดนะครับเป็นกับข้าวก็ได้ครับผมกับแกล้มก็ดีนะก็ หอมฉุยแล้วครับวันนี้ กินกับน้ำพริกครับอร่อยเลย ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ